สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับ ในคลิปนี้จะไปดูโมดูลของ Cutter กันครับ ไปดูกันเลยนะครับ โมดูลของ Cutter นะครับ ก็จะเพิ่มเลือดขึ้นร้อยหน่วยครับ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น สี่สิบ แล้วก็ทำให้การโจมตี ไม่สน defense ด้วยนะครับ เจ็ดสิบ หน่วย ก็คือตีทะลุเลยนะครับ อันนี้คือช่วยได้เยอะมากๆ ก็แนะนำให้ไปทำกันถ้าเกิดมีตัวนี้ไว้ใช้งานนะครับ มาดูกันที่การปลดล็อกนะครับ การปลดล็อกเนี่ย mission แรกให้ Cutter จัดการโดรน นะครับสามอย่างน้อยสามตัวในการลงหนึ่งครั้งนะครับทำอย่างนี้ให้ได้ครบห้าครั้ง ก็จะจบ mission แรก mission ที่สองนะครับให้ไปด่าน สอง เจ็ด นะครับทำให้ได้สามดาว โดยที่ Cutter ต้องจัดการกับ Defender นะครับ ไอ้ สี่ เอส ไอ้ตัวนี้คือโดรนที่ buff Defense นะครับสองอย่างน้อยสองตัวในในด่านนั้นนะครับ โดยที่ใช้ Crimson Crescent ก็คือ skill สองให้ใช้ skill สองจัดการนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเล่นยังไงนะครับ ด่าน สอง เจ็ด นะ มาที่ด่าน สอง เจ็ด นะครับ ก็ ไป practice เลยแล้วกันทีมที่ผมจะใช้ก็คือประมาณนี้ ก็คืออ่ามันมีจุดผลักตกได้นะครับ ผมก็เอากัมมี่ยันตรงนั้น แล้วก็เอาชอผลักนะครับ แล้วก็ เอาที่เสืออีกแล้วนะครับ ผมถนัดใช้ตัวนี้มาก เพราะว่าใช้ ดี พี น้อยยืนบล็อกทางได้เลยนะครับ แต่โน้ตอีกทีหนึ่งคือไม่มีเงื่อนไขในการลงนะครับ เพราะงั้นคุณจะยัดตัวละครอะไรลงไปก็ได้ ในการ จัดการกับ มอนนะครับ แต่ที่สำคัญต้องมี sniper นะครับ เพราะว่ามันมีโดรนที่บิน มันจะบินข้ามผ่าน map มา ซึ่งมันหลุดเข้าจุดได้นะครับ เพราะงั้นต้องมี ตัว heal นะครับ ผมใช้ Perfumer เพราะว่า ประหยัด ประหยัดตำแหน่ง heal นะครับ ก็เนื่องจาก Perfumer มันเด้งเลือดได้ทั้งสนามนะครับ แล้วเดี๋ยว Cutter เนี่ยจะอยู่นอกระยะการ heal ก็เลยเอา Perfumer มา แต่ก็นั่นแหละคือคุณจะหยิบ medic มาอีกตัวหนึ่งมาช่วย heal ก็ได้นะครับ มันไม่ได้ ติดอะไรเลยตรงนี้ จะใช้ตัวไหนก็ได้ เดี๋ยวไปดูกันว่าผมเล่นยังไงนะครับ อ่ะ
行きましょう。
มาถึงเดี๋ยวผมรอ ดี พี ก่อนนะครับ แล้วก็ผมเอา
こちらに火が来ます。皆さん準備してください。
กัมมี่นะครับบล็อกทางตรงนี้
グムがこちらに火が来ます。
นะเพราะว่ามันมันเดินฝั่งนี้ก่อนนะครับ
皆さん準備してください。
เสร็จแล้วจุดนี้ผมเอา Mountain Block นะครับ
加減はしますよ。
เปิด skill ด้วยนะฮะ
まとめてかかってきやがれ。
แล้วก็ชอเนี่ยจะยืนตรงนี้นะครับ ผลักตกได้ ช่วยช่วยทำ damage ให้กัมมี่นะครับ ก็ต่อมาจะลงตัว heal ก่อนนะครับ ผมลงตรงนี้
これが戦場というものね。
ต้องมีตัว heal ช่วย
消火器噴射します。
ครูซนะครับ ช่วย sniper ไม่งั้น จะโดนตัวที่เดินมาเลนเนี่ยเป็นตัวตีไกลอ่ะ
戦ってる時は眠らないんだから。
ทำยิงใส่จนตายได้นะครับ เพราะงั้นต้องมีตัว heal คุม sniper ตัวหนึ่ง แล้วก็ Cutter ลงตำแหน่งนี้ครับ
戦場は墓場よ。
เนื่องจาก Cutter ต้อง
狙っ
เก็บ เอส พี จากการโจมตี เพราะงั้นก็ต้อง โดนรับ damage ด้วยนะครับ แต่ตัวนี้มันตีไม่แรงก็จะไม่มีปัญหาแล้วเนาะ เสร็จแล้วรอให้โดรนมันเนี่ยอ่ะมันเริ่มขยับแล้วมันเข้าระยะ
わかった。
skill ปุ๊บกดปั๊บนะครับ
振り返るな。
อ่าที่เลเวลสี่สิบที่มาทำ
狙っ
mission module เนี่ยทีเดียวโดนตายนะครับ อันนี้การันตีได้เลย ไม่คิดว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะฮะ ตีทีเดียวตายแน่นอนนะครับ เนี่ยจะมีโดรนบินผ่านนะฮะอันนี้ครูจัดการได้ไม่มีปัญหานะครับ อ่ะทีนี้รอให้โดรนตัวนี้นะครับ ตัว Defender ตัวนี้
ここにいたのね。
มันขยับเข้าระยะนะครับ ปึ๊บ
わかった。
ก็กด
声を出すな。
skill ได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือได้แล้ว อันนี้คุณจะได้ทั้ง mission mission แรกหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ mission สองผ่านแน่นอน นะครับ
よかったわね、ドクター君。
แล้วก็ วนลงด่านเดิมอันนี้ก็ได้ห้าครั้งนะครับ ก็จะจบ mission แรกไป อ่ะก็คลิปนี้ก็จบเท่านี้แหละครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ